ผ่านมา1สัปดาห์แล้วจากเหตุการณ์อาการวูบของคุณสกลสนธิรัตน์ช่างภาพในเครือเนชั่น ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดมีความตื่นตัวในเรื่องของระบบการส่งตัวของรัฐสภา ทั้งเรื่องของรถพยาบาล การรักษาพยานภายใน1สัปดาห์แล้วก็มีความคืบหน้ามากน้อยเพียงไหนคะ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้นะคะ หลังจากที่ว่า ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยได้มีการรักษาพยาบาลหรือว่าให้การบริการอย่างที่สื่อหรือว่าภาคข้าราชการตั้งคำถามว่ามันเป็นการบริการภาค2มาตรฐานเนี่ยคือในหน่วยงานที่มีความกระตือรือร้นต่อประเด็นการแก้ไขปัญหานี้มากที่สุดและจริงจังที่สุดเห็นจะเป็นในส่วนของคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณไพจิตรศรีวรขานสสนครพนมพรรคเพื่อไทยเนี่ยนั่งทำหน้าที่เป็นประธานอยู่ในวันนี้ได้มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของการรักษาพยาบาลและการดูแลมาตรการการรักษาพยาบาลมาหนึ่งในนั้นเนี่ยคนต้นเรื่องก็คือในทีมแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะแต่วันนี้ทีมแพทย์ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ในวันที่10เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม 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 อืม
ในวันที่คุณสกลเนี่ยเขาป่วยเนี่ยไม่ได้มาแต่เป็นระดับผอ.ค่ะชื่อพลตรีชุมพลเปี่ยมสมบูรณ์ผอ.โรงพยาบาลเนี่ยมาชี้แจงแทนซึ่งในประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งที่มีการตั้งคำถามในเรื่องของความล่าช้าในเรื่องของ2มาตรฐานเนี่ยเขาก็ได้มีการชี้แจงและพร้อมที่จะมีการแก้ไขอันดับแรกเลยก็คือจะมีการเพิ่มรถพยาบาลฉุกเฉินมาประจำอยู่ที่ภายในรัฐสภาเนี่ยเพิ่มอีก1คันก็รวมเป็น2 คันเพื่อใช้ในเหตุกรณีที่ว่ามันมีการเจ็บป่วยฉุกเฉินซ้ำซ้อนแล้วก็วิธีการอีกอันหนึ่งก็คือเขาจะเพิ่มวิทยุติดตามตัวให้กับแพทย์พยาบาลและผู้ช่วยแพทย์ที่มาประจำอยู่ที่รัฐสภาเผื่อมีเหตุการณ์ที่ว่าเขาอยู่คนละที่เนี่ยจะได้มีการ
กด อ๋อค่ะ ค่ะ สองพัน อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ติดต่อประสานหากันได้ง่ายค่ะแต่ประเด็นที่สำคัญนั้นมันก็ยังคงมีการตั้งคำถามภายในกรรมาธิการว่าการรักษาพยาบาลแบบที่ไม่เท่าเทียมอย่างที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้การบริการสสสวมากกว่าภาคบุคลากรข้าราชการหรือว่าสื่อมวลชนเนี่ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรซึ่งในนั้นเนี่ยในกรรมาธิการเนี่ยมันมีการได้รับการเปิดเผยว่า เป็นเพราะว่าข้อกำหนดและข้อตกลงสมัยที่ทำมาในสมัยที่คุณชัยชิดชอบ
ค่ะ อ๋อประธานรัฐสภาอือฮึอือฮึ
นั่งเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยเขาได้มีการทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแต่การทำข้อตกลงนั้นมันไม่ใช่เป็นการข้อตกลงอย่างยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่ายื
อ ม
ในเวทีกรรมาธิการคุณไพจิตรศรีวรขานได้มีการเอ่ยปากออกมาบอกว่าการทำข้อตกลงนั้นเนี่ยคือประธานชัยเนี่ยหมายความว่าไปหักคอ
อืม
ให้โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยเข้ามาเป็นหน่วยสนับสนุนในการพยาบาลของรัฐสภาไปพลางก่อน
โรงพยาบาล อืมอืม ค่ะ
จนกว่าที่รัฐสภาเนี่ยจะมีสถานพยาบาลเป็นของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งในข้อตกลงนั้นเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ซึ่งรัฐสภาเนี่ยจะมีการตั้งงบไว้ให้ปีละ2 ล้านบาทเพื่อตอบแทนแต่ว่าในส่วนของค่าตอบแทนแพทย์เนี่ย
อืม อืม
ถึงแม้มันจะยึดตามระเบียบข้าราชการแพทย์ชั่วโมงละ500พยาบาลชั่วโมงละ200และผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยชั่วโมงละ100แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงการทำงานใน
อืม
การประชุมสภาเนี่ยที่มันมีช่วงระยะเวลายาวนานเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความ
อืม
น้อยเนื้อต่ำใจได้ว่าทำงานอย่างหนักหลายชั่วโมงแต่ได้รับค่าตอบแทนน้อยเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ย
เออ หลายชั่วโมง
ไม่กระตือรือร้นในการรักษาพยาบาลถึงแม้ว่ากลุ่มแพทย์เนี่ยจะมีจรรยาบรรณเต็มเปี่ยมแต่ว่าด้วยค่าตอบแทน
ค่ะ
แล้วก็เงินสวัสดิการที่มันไม่ทัดเทียมกับการออกไปให้บริการภาคประชาชนตามโรงพยาบาลหรือเอกชนเนี่ยตรงประเด็นตรงนี้มันก็กลายเป็นข้อที่ทำให้หลายฝ่ายสงสัยว่าเป็นเพราะว่าเขาเลือกที่จะให้บริการกับคนใดคนหนึ่งมากน้อยต่อกันซึ่งข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ได้รับการเปิดเผยจากข้าราชการรัฐสภานะคะเกี่ยวกับการใช้บริการเนี่ย
อืม อืมค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ทราบมาว่าทางผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ห้องพยาบาลเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดเขาปฏิบัติบริการพยาบาลให้กับทางสสเนี่ยบางทีก็มีการได้รับค่าตอบแทนพิเศษด้วย
ค่ะ อ๋อฮะอ่าฮะอือฮึค่ะค่ะแต่ส่วนของกิจการสภาแล้วก็ยังมีส่วนของการตั้งกระทู้ถามในสภา ซึ่งวันนี้เนี่ยมีการตั้งกระทู้ถามของนาย ของสสพรรคชาติไทยพัฒนาจังหวัดอุทัยธานีนายธาราไทยเศรษฐ์นะคะซึ่งมีการสอบถามถึงระบบการส่งตัวผู้ป่วย
คุณชาดาเกษตร
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากนายแพทย์ชลธารศรีแก้ว ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าระบบประกันสังคมของกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็ดีอยู่แล้ว แต่อาจจะต้องมีการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็ยังยอมรับว่าในขณะนี้เนี่ยสภาได้มีการเพิ่มรถ เกี่ยวกับเรื่องของการฉุกเฉินเอาไว้อีกหนึ่งคันแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมไว้ในระดับหนึ่งนะคะ โดยส่วนการสอบถามหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการให้การรักษาพยาบาลโดยเฉพาะบุคลากรที่เป็นสื่อมวลชนเอง
ค่ะ
ที่เป็นข้าราชการหรือเป็นเจ้าที่ต่างๆ ก็มีการปฏิบัติการที่ดีขึ้น แต่อาจจะมองอีกได้ว่าเป็นเพียงเหตุการณ์ที่ทำให้มีการตื่นตัวเพียงเท่านั้น แต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นเพียงไฟไหม้ฟางซึ่ง ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าจะมีลักษณะการตื่นตัวเช่นนี้อีกหรือไม่